จะพาคุณผู้ชมฮะไปสะเดาะเคราะห์แล้วกันรวมไปถึงน้อ่งเอ๋ยฮะสะเดาะเคราะห์นะฮะด้วยการทำบุญลงศพ
ใช โอ้
แต่ว่าในครั้งนี้ฮะอาจจะแปลกกว่าทุกครั้งนะฮะ
ทำไมคะ
เพราะไม่มีเพราะไม่ใช่แต่ประชาชนเท่านั้นที่ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยโลงศพครับ
โอ้ ค่ะ
ยังมีสัตว์บางชนิดนะขอร่วมบุญด้วย
โอ้ ยังไงอะ
จะเป็นตัวอะไรนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ เป็นไงฮะ
โอ้โฮ
นี่
นี่ต้องสะเดาะเคราะห์ด้วยเหรอคะ
ดวงน้องไม่ดีฮะพิษโควิดไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวก็ต้องมาสะเดาะเคราะห์เหมือนกันครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศครับที่วัดพระนอนขอนตาลอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะมีน้องช้างมาสะเดาะเคราะห์ด้วยครับมีช้างพลายวาเลนไทน์อายุเจ็ดปีมีช้างพังทับทิมสยามอายุสี่ปีแล้วก็ช้างพังไพลินอายุห้าปีฮะ
โอ้ ยังไงคะหนู ค่ะ
นี่ฮะมาทั้งสามเชือกแบบนี้นะครับเป็นช้างน้อยแสนรู้นะฮะของปางช้างแม่บริมนะครับก็ร่วมกับสมาชิกสมาคมยิงปืนรณยุทธ์หรือว่าสมาคมยิงปืน ไอ พี เอส ซี กองพันพัฒนาภาคที่สามและชาวอำเภอสันปะตองครับมาร่วมทำบุญลงศพไร้ญาติครับถวายเป็นพระราชกุศลครับเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าครับซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้กับนักท่องเที่ยวฮะที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
อา
คนมาสะเดาะเคราะห์ก็ว่านั่นแล้วนะฮะ
อันนั้นก็ธรรมดาไงเออ
ธรรมดานะเจอช้างแบบนี้ฮะโอ้โหนี่ไม่ใช่เจนนุ่นโบนะ
งงเลย โอ๊ยดูๆๆ เออ
นี่เป็นวาเลนไทน์
มากันพร้อมกันเลย
ทับทิมแล้วก็ไพลินนะฮะมาด้วยกันแบบนี้ฮะ
<chuckles> ค่ะ
จูงงวงจูงงามาด้วยกันนะครับซึ่งทางว่าที่ร้อยตรีบำรุงเกียรติวินัยพาณิชย์ครับท่านเป็นนายอำเภอสันปะตองครับและยังเป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมยิงปืนรณยุทธ์ครับ
ค่ะ
บอกแบบนี้ครับว่าการทำบุญถวายโลงศพครั้งนี้ครับก็มีการรวบรวมเงินบริจาคจากทางสมาคมนะครับแล้วก็พี่น้องที่มีจิตศรัทธาครับในพื้นที่อำเภอสันปะตองฮะได้เงินจำนวนทั้งหมดฮะ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
อืม
เงินจำนวนนี้ฮะสามารถซื้อโลงศพนะฮะได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ โลงโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับก็ถวายให้กับทางวัดนะฮะไว้ให้ใช้แบบญาตินะฮะหรือว่าคนตายที่ไม่มีญาติ
อา ค่ะ อืม
ก็จะได้มีโลงศพไว้เผาแบบนี้นะครับซึ่งทางวัดพระนอนขอนตาเนี่ยก็จัดทำมานานหรือว่าให้คนมาบริจาคโลงศพแบบนี้นานกว่า
ค่ะ
สิบห้า ปีแล้วนะครับ ส่วนที่น้องเอ๋ยถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยน้องช้างทั้งสามเชือกมาได้ยังไง
เออ มาได้ยังไงอะ
ก็ก็ช้างก็ดวงไม่ดีเหมือนกันนะตอนแรกเราก็หวังว่าจะไปสะเดาะเคราะห์ลอดท้องช้าง
<chuckles> เออ
อาจจะคิดใหม่ก็ได้นะอาจจะคิดใหม่นะ
นี่ไงเออกำลังจะบอกว่าจะไปลอดท้องช้างอยู่เนี่ย
เพราะว่าตอนนี้น้องช้างก็ได้รับผลกระทบครับโดยเฉพาะน้องช้างที่อยู่ที่ปางช้างแม่บริมไงก็เลยมาร่วมงานบุญถวายโลงศพด้วยซึ่งการมาร่วมงานในครั้งนี้ครับก็เป็นการเชิญชวนด้วยนะฮะนอกจากทำบุญถวายโลงศพแล้วก็ยังสามารถเนี่ยซื้ออาหารเนี่ยเลี้ยงช้างได้ด้วยนะฮะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีครับช้างก็ได้รับผลกระทบนะฮะจากสถานการณ์โควิด
<chuckles> ค่ะ อืม
สิบเก้า
ใช่
พอได้รับผลกระทบปุ๊บปางช้างแม่สาเออขออภัยปางช้างแม่บริม
ค่ะ
ก็ต้องปิดกิจการช่วงนั้นใช่ไหมนักท่องเที่ยวก็ไม่มาเที่ยวใช่ไหมฮะ
เออ เออ
พอไม่มาเที่ยวปุ๊บก็ไม่มีเงินซื้อผลไม้ให้กับน้องได้กินแบบนี้นะครับซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรานะฮะไปฟังเสียงท่านนายอำเภอสันปะตองพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ไม่มีรายได้ให้น้องอะเนาะ ค่ะ โอ้โหยกขาด้วย
จากทางชมรมยิงปืนนะครับของกองพันพัฒนาที่สามนะครับร่วมกับอำเภอสันป่าตองนะครับในเรื่องของการจัดหาเงินรายได้ที่จะจัดการแข่งขันนะครับ เกี่ยวกับการยิงปืนนะครับ เพื่อมาถวายมอบโลงศพให้กับวัดพระนอนขอนตาลศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อมอบให้กับพระอาจารย์ขาวนะครับ ที่วัดพระนอนขอนตาลนะครับ ซึ่งรายได้จากการแข่งขันนะครับ เราก็มาทำเป็นกิจกรรมการกุศลทั้งหมดนะครับ โดยไม่หักรายได้ครับ
แล้วการที่นำช้างมาด้วยล่ะคะวันนี้ค่ะ
วันนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ช้างนะครับ เนื่องจากปัจจุบันช้างตกงานเยอะนะครับ เราก็เลยมาเปิดโอกาสให้กับสังคมได้มาเห็นความน่ารักของช้างเผื่อจะได้มีการแบ่งปันกันนะครับ ปันสุขกันนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงดูช้างบ้างนะครับ เพราะว่าปัจจุบันภาครัฐก็ยังไม่ค่อยได้ดูแลในเรื่องของช้างเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยเปิดโอกาสให้กับประชาชนแล้วก็ทางวัดได้ร่วมกันครับ
อย่างการนำช้างมา
เพราะว่าปางช้างทุกวันนี้นักท่องเที่ยวแทบจะเป็นศูนย์นะครับ จะมีบ้างก็เฉพาะคนไทยนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ ก็เปิดโอกาสให้กับผู้คนที่จะมาทำบุญด้วยได้ร่วมกันสัมผัสช้างแบบใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ช้างที่มาเนี่ยน่ารักทุกตัวนะครับ แล้วก็เชื่องนะครับ แล้วก็สามารถจะเล่นได้เหมือนกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านของท่านเองครับ
เป็นไงฮะ
แม่ ไม่ใช่เฉพาะคนตกงานนะเออ
ครับ วาเลนไทน์ทับทิมสยามแล้วก็ไพลิน
ก็ตกงานเหมือนกันเหรอ
จูงงวงจูงงาฮะแบบนี้ฮะแล้วก็จูงหาง
เออ
มาร่วมทำบุญด้วยเช่นกันพอร่วมทำบุญถวายโลงศพปุ๊บเนี่ยก็เชิญชวนพี่น้องเนี่ยสามารถซื้ออาหารเนี่ยเพื่อต่อชีวิตให้น้องๆเหล่านี้ได้นะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ อ่าช่วยกันนะคะช่วงนี้ไทยช่วยไทยแหละช่วยทั้งคนแล้วก็สัตว์ไปด้วยกันได้รับผลกระทบกันหมดเลย